สาระดีภายในหนึ่งนาที คุณรู้หรือไม่ว่า แพะพันธุ์เนื้อขนาดใหญ่ที่นำเข้าจากต่างประเทศ คือแพะพันธุ์อะไร สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม คุณรู้หรือไม่ว่า แพะพันธุ์เนื้อขนาดใหญ่ที่นำเข้าจากต่างประเทศนั้น คือแพะพันธุ์อะไร แพะพันธุ์นั้นก็คือ แพะพันธุ์บอครับ ซึ่งกรมปศุสัตว์ได้นำเข้ามาจากประเทศแอฟริกาใต้ เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นแพะพันธุ์เนื้อขนาดใหญ่ ลักษณะเด่นๆ ที่เรามองเห็นได้ชัดเจนก็คือ ลำตัวสีขาว หัวสีแดง คอสีแดง ใบหูยาวปกลง เขากลมโค้งงอ ลูกแพะแรกเกิดจะมีน้ำหนักประมาณ สี่ กิโลกรัม ลูกแพะหย่านมจะมีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม ตัวผู้เมื่อโตเต็มวัยจะมีน้ำหนักประมาณ เก้าสิบ กิโลกรัม แพะตัวเมียเมื่อโตเต็มวัยจะมีน้ำหนักประมาณ หกสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งแพะพันธุ์บอในปัจจุบันนะครับ คนเลี้ยงกันเยอะ ส่วนมากก็เป็นพันธุ์ลูกผสมครับ ซึ่งกรมปศุสัตว์ได้นำเข้ามาจากต่างประเทศ ได้มาปรับปรุงสายพันธุ์ขยายสายพันธุ์ และพัฒนาสายพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมปศุสัตว์ สาระดีภายในหนึ่งนาที ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ